เฮ้ยออกห้องสอบมาละ
อุ้ยกว่าจะมารอนานมากอ่ะ
โอ้ยทำไม่ได้เลยอ่ะ
อืมข้อสอบยากมาก
ยากมาก
แล้วเรียนออนไลน์แล้วมาสอบ onsite
จริง
แล้วมันผ่านไปเร็วมาก
เวลาผ่านไปแบบปิ๊ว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 เลย
อืม อุ้ยแล้วแบบเวลาคิดพอคิดออกมาไม่ตรงกับอันนี้เลยอะ choice เออ
ไม่ตรงกับคำตอบใช่ไหม ก็เลยตอบให้แบบใกล้เคียง
เออใกล้เคียงเอาแล้วก็แบบเออให้มันได้ตอบอืมให้มันตอบครบๆเฮ้ยแล้วอนา
เออ อืม อันน้าช้าอีกอะ
อืมจ๋าจะรอเลย
เออเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
น่าจะออกห้องสอบคนสุดท้ายนะเออ
เออออกห้องสอบคนสุดท้ายแน่นอน
รอรอก่อนแล้วกันยังมีเวลาอยู่
มาดิมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช้ามากเลย
เอาห้องสอบคนสุดท้ายปะเนี่ย
โอ้สิถ้าไม่ตอบคำตอบเดี๋ยวแม่ก็ด่าถ้าคะแนนน้อย
กะเต็มเลยปะเนี่ย
แน่นอน
อุ้ยกระเป๋ามาจากไหนเนี้ยน่ารักมาก
กระเป๋านี้ไปตอบคำถามของที่โบสถ์มา
อุ้ยสวยจริง
ไหนขอดูหน่อย
เนื้อผ้าแน่นมาก
อืมสวยมาก
นี่
อุ้ยอันนี้คือเราสามารถไปเอาอืมคือแบบอยากได้ต้องทำยังไงอ่ะ
ก็ไปร่วมตอบคำถามที่ในเพจคริสตจักรฟาร์มสัมพันธกิจอะเขาจะมีไลฟ์ระวีด้วยนะใช่
อ๋อเฮ้ยกี่โมงอ่ะ
อืม
เขาเริ่มแปดโมงสี่สิบ
ทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่
อุ้ยน่าสนใจอ่ะอืม
เออ
เออกระเป๋าก็สวยด้วย
เฮ้ยแล้วแล้วตัวกลับกี่โมงอ่ะวันเนี้ย
อืม
เขากลับสามโมงครึ่งเลยแม่ไปรับสามโมงครึ่ง
อืม
กี่โมงแล้วอะ
อุ้ยสองโมงครึ่งแล้วอ่ะ
อุ้ยเรายังพอมีเวลาเราสองคนอยู่ด้วยกันเราต้องไปทำอะไรนะ
เอ้ยไปเที่ยวไหม
ไม่ใช่
อ้าว
แบบเวลาสอบเสร็จอะเราต้องไปผ่อนคลายที่ไหนนะที่เราชอบไปเป็นประจำ
อ่า นึกออกแล้วนึกออกแล้วไปไหม
ไปไหมไปเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนไปไหนไปไหน
อุ้ย เราไปแบบเราไปห้อง Glory Studio ไง
เอ อ
อ๋อไปเปียโนเปิดไปไปเถอะ
ไปรีบไป ก่อนก่อนแม่จะมาก่อนแม่จะมา
ไปร้องเพลงดีกว่า
เออ โอ้ยคิดถึงห้องนี้มากเลยอ่ะ
ใช
กว่าจะกว่าจะได้มาแล้วก็
่
เออจริง
กว่าจะเดินถึง
ไม่ได้มานานเลยเนาะ
จริง
ค่ะโหเพิ่งสอบเสร็จนี่เครียดมากอย่างที่บอกไป
อืม เออ
วันนี้เราร้องเพลงอะไรดีอ่ะ
เอ้ยอยากได้แบบสดใสน่ารักน่ารักอ่ะไม่อยากได้เศร้าอ่ะ
อืมอยากได้เพลงเร็วๆใช่ไหม
ใช่อยากได้แบบคลายเครียดเพราะว่าสอบมา
มันมีมันมีเพลงหนึ่งมันมีเพลงหนึ่งไปฟังใน YouTube มาของพี่ๆวงบีบีมาอ่ะเพลง Possible อ่ะ
เอ้ย
เอ้ยรู้จัก
Possible <laughs> เออ
เอ้ยน่ารักนะเพลงเนี้ยน่ารักมาก
ใช่ความหมายก็ดีด้วย
อืมใช่
อืม
เขาชอบเพลงนี้มากเพราะว่าเพลงนี้ฟังแล้วรู้สึกว่าแบบมีพลังขึ้นมาเลยอะ
ฉันดู
สดใสด้วย
มีชีวิตเออมีชีวิตต่อนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอลองคีบไปด้วยนะเดี๋ยวต้องรีบซ้อมแล้วเดี๋ยวแม่โทรตามอ่ะ
โอเค
อ่ะอ่ะเคเค
คีย์นี้โอเคไหม
ต่ำอีกนิดนึง
สูงไปไหมอ่ะ
สูงไปเหรอ
อืมอันนี้สูงไป เอ้ยอันนี้โอเคแล้วนะ
โอเคนะโอเคมา
ได้ได้ได้
งั้นไม่มี intro แล้วนะเริ่มเลยแล้วกันนะ
โอเคขึ้นว่าอะไรนะขึ้นขึ้นยังไงนะ
เริ่มเลยเหรอ
เพราะว่าไม่มีอ๋อ
อ๋อโอเคโอเค
ถูกคีย์ป่ะเนี่ย โอเคมา หนึ่งสองสาม
เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ซึ่งพระเจ้า ทรงกระทำไม่ได้
เฮ้ยตัวตัวนี้เอาแทรกขึ้นมาดีกว่าไหม
เออโอเคโอเค
งั้นก็ตัวก็ร้องร้องสัก ท่อนหนึ่งอ่ะสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันแล้วตัวก็แทรกขึ้นมาเลยแล้วกัน
อ๋อท่อนที่มันอันนี้ใช่ไหมแล้วพอจะจำได้ไหม
เออ อืมขึ้นมา
โอเคได้ได้
ขึ้นมา โอ้
ลองดูก่อนนะเนี่ยจะขึ้นถูกไหมเนี่ย
ได้อยู่แล้ว ไม่ได้ซ้อมมานานแล้วช่วงนี้โอเคมาหนึ่งสองสาม
เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้า ทรงกระทำไม่ได้ น้องพอจะจำได้ไหมลูกาบทที่เท่าไหร่ ลูกาบทหนึ่งนั่นไงข้อสามสิบเจ็ดใช่เลย พวกเรามาร้องด้วยกันมาท่องด้วยกันดีกว่า ลูกาบทหนึ่งนั่นไงข้อสามสิบเจ็ดใช่เลย เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้า ทรงกระทำไม่ได้ เราพอจะจำได้ไหมลูกาบทที่
ฉัน โอ้ยเป็นนะแม่แม่โทรมา แม่โทรมาจะด้วย
จริงเหรอ
อุ้ย
ฮัลโหลค่ะ
น้อง ตอนนี้อยู่ไหนอะแม่จอดรถรอหน้าโรงเรียนนานมากแล้วนะ เราต้องรีบไปติวแล้วก็ไปอ่านหนังสือต่ออยู่นะ รีบๆมาแม่จะจอดรอตรงเนี้ย อยู่ห้องดนตรีแน่เลย ทำไมไม่อ่านหนังสือ มาเลยตอนนี้วางโทรศัพท์แล้วเดินมาเลยมาเลยตอนนี้เลยแค่นี้นะ
โอเคค่ะ
แม่ว่าไงอ่ะ
แม่แม่ตามแล้วอะต้องกลับก่อนแล้วนะ โอ้ย
อุ้ยเราเพิ่งซ้อมได้แป๊บเดียวเองอ่ะ
รอบหน้าแล้วกันเนาะ
อืมโอเคโอ้ยฝากฝากปิดไปนอนหน่อยนะเดี๋ยวต้องรีบไป
ไป อ่ะได้ได้ได้
ได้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 บ๊ายบายบ๊าย
แล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
น้องมาแล้วค่ะแม่
ทำไมเพิ่งมา แม่รอนานมากเลยน้อง
น้อง
น้องต้องไปที่ไหนต่อน้องรู้ใช่ไหม เราต้องไปเรียนพิเศษต่อ กลับมาอ่านหนังสืออีก หน้าที่สำคัญของน้องคือเรียนหนังสือ ไม่ใช่ไปทำกิจกรรมอย่างอื่น สิ่งที่แม่วางไว้ให้น้องเพื่ออนาคตเนี่ย น้องเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ ไม่แม่แต่ว่า เวลาที่แม่บอกให้น้องทำอะไรอย่างเงี้ยแม่บอกให้น้องไปอ่านหนังสือน้องก็อ่านแม่บอกให้น้องไปเรียนพิเศษน้องก็ไปโรงเรียนแล้วน้องก็เรียนหมดแล้วอะแม่แต่ว่าอะไรพวกนี้มันก็เกิดความเครียดอะแม่น้องก็อยากจะไปเล่นดนตรีคลายเครียดนะแม่เพราะว่าดนตรีมันก็เป็นสิ่งที่น้องชอบเหมือนกันนะแม่
น้องแม่ว่ามันเสียเวลา เราต้องเรียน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 ก่อน เข้าใจไหม
แม่จะ
แม่คะสวัสดีค่ะหนูเป็นคนชวนอนาไปซ้อมดนตรีเองค่ะ
อ่าที่แม่พูดหรือว่าที่แม่กำลังบอกอนาเนี่ยคือแม่เป็นห่วง กลัวว่าจะมัวแต่ทำกิจกรรมอย่างนั้นน่ะแล้วก็ทิ้งการเรียนไป
ไม่แม่น้องสัญญาแม่น้องจะเอาดนตรีพวกนี้ไปเล่นเฉพาะเวลาว่างน้องไม่ทิ้งการเรียนแน่นอนแม่
อ่ะแล้วการเรียนของเราเป็นยังไงบ้างอ่ะ
การดีค่ะเพราะว่าพวกเราจะเล่นดนตรีในตอนว่างเท่านั้นค่ะแล้วพวกเราพวกเราไม่ได้ทิ้งการเรียนค่ะ
จริงนะ
จริงงานก็ทำส่งหมดเลยแม่
โอเค พอมาถึงตรงนี้แม่เริ่มเข้าใจแล้วค่ะ เราจะไปสู่บทเรียนของเราเลยในวันนี้ มีเด็กชายคนหนึ่งที่ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด แล้วอีกคนหนึ่งพยายามจะยัดเยียดในสิ่งที่ไม่ถนัด ให้เขาทำนะคะ เราไปพบกันในช่วงต่อไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในรายการ Sunday School Farm Church Online พบกับพวกเราในซีซั่นสอง สวัสดีค่ะพี่กอย่าค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โฟกัสค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อนาค่ะ และก่อนที่เราจะเริ่มทำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเราก็ต้องอธิษฐานก่อนใช่ไหมคะงั้นเราขอให้น้องๆทุกคนค่ะเริ่มใจอธิษฐานค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่พระองค์ทรงประทานชีวิตนี้ให้กับเราขอพระองค์จะทรงให้สิ่งที่เราได้เรียนในวันนี้ที่จะเป็นพระพรต่อน้องๆด้วยพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์จะทรงนำเราในทั้งวันในวันนี้ด้วยอธิษฐานฝากทูลทุกอย่างไว้กับพระองค์อธิษฐานในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
และก่อนที่เราจะไปเริ่มบทเรียนนะคะเราก็จะมาเต้นเพลง Possible นั่นเองค่ะที่เราก็ได้ร้องไปในตรง
ตรง intro ใช่ค่ะ
ละคร ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะงั้นเราก็ไปเต้นเพลง Possible ของพี่บีบีไมกันเลยค่ะไปกันเลย
เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด
น้องก็ลุกขึ้นมาเต้นที่หน้าจอของน้องๆนะคะ
ซึ่งพระเจ้า
ถ่ายรูปมาให้พวกพี่ดูได้นะคะ
ทรงกระทำไม่ได้
อาจจะผิดเล็กน้อยนะคะ
เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้า ทรงกระทำไม่ได้ แล้วพอจะจำได้ไหมลูกาบทที่เท่าไรลูกาบทหนึ่ นั่นไงข้อสามสิบเจ็ดแน่นอนพวกเรามาร้องด้วยกันมาท่องด้วยกันดีกว่าลูกาบทหนึ่งนั่นไงข้อสามสิบเจ็ดใช่เลย
ฟรีสไตล์เลยนะคะน้องๆเพลงนี้ท่ายากนิดนึงอะค่ะ <laughs> เพราะพี่ยังจำไม่ได้ได้นะคะ
เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้
ถูกอีกแล้วนะคะเนี่ย โอ้พี่ก็ผิดนะคะเนี่ย
เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้า ทรงกระทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้า ทรงกระทำไม่ได้
จะจบเพลงแล้วนะคะ
สุดท้ายแล้ว ค่ะแล้วต่อไปนะคะ เราก็จะไปสู่ช่วง
มาโควิดมาชีพระคำค่ะ
ไปกันเลย